สวัสดีค่ะป้าอ้อมนะคะ วันนี้พามาชมงานแสดงสินค้าไบเทคบางนา โคมไฟแบบไหนสวยดีนะ สีเงินนี่ก็สวยนะ อืม เสียงเพลงก็ดังจริง อืม อืม อันนี้มีแต่อันแบบใหญ่
อะไรนะคะ
มีแต่แบบขนาดไซส์นี้เลยเหรอ
มีสามไซส์ค่ะ อันนี้เมตรหกสิบเมตรยี่สิบแล้วก็สองเมตรค่ะ แล้วก็เมตรแปดสิบ
อันนี้ราคาเท่าไหร่
อันนี้โปรโมชั่นอยู่ที่สี่หมื่นเก้าค่ะ
อืม
มีสามสีให้เลือกนะคะมีสีเงินสีทอง
อืม อืม อืม
สี rose gold ค่ะ
อืม
ตัวนี้เดี๋ยวหนูเซลล์จากป้ายให้อีกนะพี่ ราคาพร้อมติดตั้งเลยค่ะ
อืมพร้อมติดตั้งเลย
ใช่
แล้วเราหมดเขตวันไหนเนี่ย
อะไรนะคะ
หมดเขตวันไหนเนี่ย
งานนี้ใช่ไหมคะ
อืม
พรุ่งนี้ค่ะวันสุดท้าย จองราคาโปรโมชั่นไว้ก่อนได้นะคะพี่จะใช้ของเมื่อไหร่ก็แจ้งได้
อืม อืม
ฝากของไว้ได้ค่ะ งานสิ้นปีและเซลล์เยอะค่ะ
อืม อืม
สองวันสุดท้ายแล้ว เซลล์จากป้ายให้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม อืม เดี๋ยวพี่เดินดูแล้วเดี๋ยวพี่ตัดสินใจเพิ่งมา
ได้ค่ะ อันนี้พี่ดูติดตัวไหนบ้างอะคะ เคาน์เตอร์บาร์
มีโคมไฟกับ อันเนี้ยที่อยากได้มีสองแบบ
โคมไฟนี่ติดโต๊ะกินข้าว หรือว่าห้องโถงโถงบันไดอะคะ
ธงเชิงเชิงบันได
อ๋อ ของเราก็มีหลายแบบนะพี่ ดูด้านหน้าได้นะ
เชิงบันไดกับ เดี๋ยวพี่ดูดูก่อนเดี๋ยวจะไปเดินกลับเดี๋ยวจะเดินกลับมาอีกทีนึง
ได้
ถ่ายวิดีโออีก อืม อืม อันนี้เชิงบันไดก็สวยนะ อันนี้ก็เชิงบันไดเหรอ
ได้ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่เนี่ย
ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ อันนี้มันเป็นงานแบรนด์ของ เอฟ โฟร์ ตัวนี้โปรโมชั่นอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นงานของ อ่า ออสเตรียค่ะ ราคาก็จะ soft ลงมาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพัน ค่ะ แต่ว่าหนูจะเซลล์จากป้ายให้อีกนะพี่ รับสายหรอกแม่ เดินดูด้านในได้นะ
อืมสวยมากนะ นี่ก็จะมีเนี่ยตรงนู้นก็มี ก็แพงมากเหมือนกันนะ เดี๋ยวไปดูโคมไฟตรงนู้นระบบโคมไฟนี่อีกนะคะ มีแต่โคมไฟสวยๆทั้งนั้น อันนี้แบบอลังการทั้งนั้นเลยนะ ที่อยากได้คืออยากได้เคาน์เตอร์เคาน์เตอร์บาร์เนี่ย มันเล็กเนี่ย จะได้เคาน์เตอร์บาร์
สอบถามได้นะคะ
ตัวนี้เท่าไหร่เนี่ย
อ่าเมตรยี่สิบสองหมื่นแปดค่ะ
สองหมื่นแปด เมตรยี่สิบ มันอยู่ระบบตรงหน้าต่างแล้วเท่า ช่วงหน้าต่างความกว้างเมตรยี่สิบใช่ไหม
อะไรคะ
ความกว้างนี่เท่าไหร่
เมตรยี่ค่ะ
ที่พี่พูดเพราะว่า อีช่วงหน้าต่างนะมันขนาดเท่ากับเมตรยี่ประมาณไอ้ที่แขวนนี้หรือเปล่า หรือว่า พี่อาจจะกะผิด
อืมไม่แน่ใจ ว่าหน้าต่างมันจะไม่เท่ากัน
หน้าต่างบานประตูเนี่ยอ่า อืมสวยสวยสวย สองหมื่นกว่าบาท ติดตั้งพร้อมปะเนี่ย
ติดตั้งให้ฟรีค่ะ
ถ้าหมดเขตนี่ร้านเธออยู่แถวไหน
อยู่ที่ลาดพร้าวค่ะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลลาดพร้าว
ขอ
ได้ค่ะ
พ่อบ้านพี่กำลังก่อสร้างอยู่เลย เดี๋ยวจะขอถ่ายรูปพี่ไม่มีไม่มีแบบไม่มีแบบให้พี่ดูบ้างเลยนะ
อยู่ใน Facebook ไอ จี ค่ะ
เราเข้าไปในนี้เลย
ใช่ใช่เข้าไปตามชื่อร้านเลยค่ะ Facebook ไอ จี
อืม มันต้องยึดกับอะไร
ยึดกับโครงหลังคาค่ะ ถ้าด้านบนเป็นปูนก็ยึดกับปูน
เพราะว่าที่พี่พูดว่าขอบหน้าต่างเพราะมันเพราะมันจะอยู่ตรงตรงหน้าต่างประตูที่พี่จะติด เพราะ ข้างในเป็นครัวแล้วจะทำเป็นที่ส่งอาหารแล้วจะให้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
ค่ะ
มันประมาณนั้นเดี๋ยวพี่จะไปท่องไปถามช่างแล้วก่อนว่าว่าระหว่างช่วงนั้นน่ะมันประมาณเมตรยี่สิบอะไรนี่หรือเปล่า เพราะไซส์เนี้ยกำลังโอเค เพราะอีกสองระหว่างนี่คือจะให้เป็นตู้โชว์อะไรเงี้ยที่บ้าน แล้วอันนี้จะเป็น ตรงกลาง
ค่ะ
แต่ระหว่างแล้วตอนเนี้ยมันติดแอร์อยู่คือรื้อแอร์ออกเข้าเท่ากับตัวแอร์นั่นแหละ พี่ว่าเนี้ย
แอร์
ต้อง
หรือว่าแอร์อาจจะสั้นกว่า
ตอนแรก ตอนตอนทุกวันเนี่ยมันมีมีแอร์มันติดอยู่แต่นี้จะต้องรื้อแอร์ออกเพราะว่าเปลี่ยน
ค่ะ รื้อแอร์ออกแล้วก็ติดตัวนี้ไปแทน
นะ เพราะว่าจะทำห้องแยกไป ต่อบ้านเพิ่มไง
อ๋อต่อเติมใช่ไหมคะ
เขาเริ่มทำอยู่ เออเดี๋ยวจะได้อันนี้เอาไว้ติดต่อไปเพราะว่าไม่ไม่ทันงานนี่แล้ว
ได้ค่ะได้เคลียร์ที่ร้านก็ได้ค่ะ
อืม อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูแบบในเฟซบุ๊ก
ได้จ้ะ ได้
เพราะว่าโคมไฟนี่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ขอบใจมากนะน้อง
ค่ะ
ขอบใจมากขอถ่ายวิดีโอหน่อย
ไม่
<laughs> นี่นะคะก็โคมไฟสวยๆก็แค่นี้ก่อนนะคะ